สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลนะครับ การทำนะครับ ที่รองเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ อันนี้ทำขาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทำช่องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รอการทาสีกันสนิมนะครับ แล้วค่อยยกไปวางนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราทำขึ้นมานะครับ ก็เพื่อป้องกันนะครับ เวลาเครื่องซักผ้านะครับทำงานและเวลาปั่นนะครับ เวลามันปั่นนะครับ มันขยับได้นะครับ พอเครื่องขยับได้นะครับ มันไม่ได้ศูนย์พอไม่ได้ศูนย์เสร็จนะครับ ระบบมันก็จะทำงานไม่เสร็จนะครับทำให้ผู้ใช้บริการนะครับ เสียเวลานะครับ ต้องตั้งระบบใหม่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำขานะครับ เพื่อล็อกนะครับทำขาเพื่อล็อกเครื่องซักผ้าไว้นะครับ ไม่ให้มันสั่นนะครับ ไม่ให้มันเสียศูนย์นะครับแล้วเราก็จะนะครับทาสีป้องกันสนิมนะครับ ไม่ให้เป็นสนิมนะครับ ผมขาเราจะยกสูงขึ้นประมาณทัก10 เซนนะครับ เพื่อเป็นการระบายนะครับ ระบายน้ำนะครับ เวลาที่เครื่องซักเสร็จนะครับเขาระบายน้ำออกมานะครับ ต้องยกขาให้สูงนะครับ ถ้ายกขาไม่สูงแล้วน้ำมันไหลออกช้านะครับ ที่นี่ก็จะทีมงานของเราทำกันเองนะครับ ผมนี่ดูรอยเชื่อมนะครับ สวยไหมครับรอยเชื่อมนะครับของทีมงานของเรานะครับ รอการทาสีนะครับทำทุกอย่างนะครับอันนี้ก็งานทำตู้นะครับ ตู้ควบคุมไฟฟ้านะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับทำงานที่เราเร่งด่วนก่อนนะครับ งานไหนที่ไม่เร่งนะครับ เราก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ ผมทีมงานของเรานะครับ เป็นทุกช่างนะครับ สารพัดช่างนะครับ ช่างน้ำช่างไฟ ช่างประปา ช่างทาสี ช่างปูกระเบื้อง ช่างโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นทุกอย่างนะครับเกิดมาแล้วเราต้องอย่าเสียนะครับ อย่าเสียนะครับทำให้เป็นทุกอย่างนะครับผมขอบคุณนะครับ